ทีนี้ออกนอกเรื่องหน่อยแต่ก็เกี่ยวพันกับเราท่านผู้ชมอย่าไปประมาทนะผมเนี่ยเป็นคนแรกที่พูดว่าไอ้กงสุลสหรัฐที่เชียงใหม่เนี่ยแม่งเป็นแหล่งรวมของ CIA ทหารอเมริกันแทรกตัวเข้ามาในฐานะเป็นเจ้าที่สถานทูตเจ้าที่สถานทูตของอเมริกาที่อยู่ในประเทศไทยนั้นมีหลายพันคนแล้วสถานทูตอะไรของมึงมีคนเป็นพันๆคนฝรั่งอเมริกาแม่งเดินเต็มเชียงใหม่แล้วตอนนี้นี่คือไอ้กันมันต้องการป่วนมันต้องการกดดันและมันต้องการหาข้อมูลมันเข้าไปเชียงใหม่เพื่ออะไรก็อย่างผมพูดตั้งนานแล้วมันต้องการเอาประเทศไทยเอาศูนย์รวมของมันที่กงสุลเนี่ยเป็นแหล่งที่ดักฟัง ทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์กับจีนทำไมผมพูดเช่นนี้เพราะว่าสมัยก่อนนั้นมันมีกงสุลของอเมริกาอยู่ที่เมืองเฉินตู มณฑลเสฉวนแต่ก็ไอ้ทรัมป์นี่แหละที่บ้าเลือดไปปิดกงสุลจีนที่เมืองฮิวสตันเท็กซัสจีนก็เลยได้โอกาสเพราะว่าจู่ๆจีนไปปิดกงสุลมันไม่ได้มันต้องทำอะไรก่อนเพื่อตอบโต้พอมันปิดกงสุลอเมริกาจีนที่เมืองฮิวสตันจีนก็เลยจีนหมั่นไส้กงสุลให้กันที่เมืองเฉินตูเพราะว่ามันเป็นแหล่งสืบราชการลับและเป็นแหล่งยุยงส่งเสริมให้กลุ่มต่อต้านจีนในทิเบตซินเกียงจีนก็เลยปิดสถานทูตสถานกงสุลของไอ้กันที่เมืองเฉินตูก็เลยทำให้หูตามันที่วางเอาไว้ตรงตะวันตกเฉียงใต้ของจีนก็คือแถวเฉินตูเสฉวนซินเกียงและทิเบตถูกปิดหมดเลยเมื่อถูกปิดแล้วเนี่ยมันต้องหาประเทศที่โง่พอแล้วก็ยินดีที่มันทำแม่งเสือกเป็นประเทศไทยปกติแล้วท่านผู้ชมครับกงสุลหนึ่งกงสุลมีหน้าที่อยู่อย่างเดียวคือออกวีซ่าดูแลประชาชนของชาติตัวเองในพื้นที่นั้นถ้ามีประชาชนตัวเองพำนักอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้น อาจจะเป็นบ้านสัก5 ไร่2 ไร่มีตึกสัก2 ตัวก็พอนี่กงสุลอเมริกาที่เชียงใหม่ใช้งบประมาณสร้างประมาณ 11,000 ล้านบาทขุดจากพื้นที่ลงไป20 ชั้นกงสุลส้นตีนอะไรมึงมีตั้ง20 ชั้นคือแหล่งที่ เก็บ วัสดุทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เอาไว้นี่คืออเมริกาแล้วมันก็จะใช้เชียงใหม่เนี่ยเป็นที่ดักฟังจีนทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เสฉวนซินเจียงทิเบตเหมือนกัน แล้วมันก็ส่งไอ้ทูตอเมริกันที่ประจำประเทศไทยที่เคี่ยวลากดินและมีชื่อมีเสียงมากในการก่อความไม่สงบของแต่ละประเทศที่ไอ้หมอนี่มันไปเข้ามานี่คืออเมริกา